ครับสำหรับวันนี้ผมมีโปรดีๆของชุดไร้สาย JEMAR เนี่ยนะครับพร้อมของแถมคิดว่าคุ้มค่าเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับอย่าข้ามนะครับดูไปเรื่อยๆเลยครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้ขอแนะนำตัวนี้มาแล้วนะครับที่ท่านรอคอยกันนะครับตัวแม็กที่เป็นแม็กไฟฟ้าไร้สายของ JEMAR ตัวนี้นะครับยิงได้ทั้งแม็กเดี่ยวและแม็กคู่นะครับตัวนี้มาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมีโปรพิเศษที่เป็นขายเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับเจ้าแม็กที่เป็นแม็ก เดี่ยวแล้วก็แม็กคู่ในตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ 2 in 1 นะครับของ JEMAR ตัวนี้ก็เรียกว่าจำหน่ายไปดีมากยังไม่มีตัวไหนที่ตีกลับมานะครับ ส่วนใหญ่มีอยู่ตัว2ตัวก็คือลูกปืนไปค้างอยู่ในนี้แล้วยิงไม่ออกเขาไม่เข้าใจก็เลยผมแกะซองตัวนี้ออกมา มีลูกปืนค้างอยู่เอาออกก็ยิงได้นะตัวนี้นี่ค่อนข้างที่เรียกว่าคุณภาพนี่หายห่วงเลยนะครับใช้ได้ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมทำรีวิวไว้แล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือ ยิงแบบ ทีละลูกก็ได้หรือจะยิงแบบ เหมือนกึ่งออโต้ครับกดแล้วเป้งเป้งเป้งเลยนะครับตัวนี้ ก็ทำได้ทีนี้เจ้าตัวเปล่าของเขาเมื่อก่อนนี้2880นะครับผมขอขึ้นสัก100 นึงครับเพราะต้นทุนมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ 2,980 นะครับตัวนี้ตัวเปล่า 2,980 ถ้าท่านที่มีถ่านอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น4 แอมป์ฮาว 3 แอมป์ฮาวหรือว่าตัวนี้ 1,500 มิลนะครับก็ใส่ได้นะครับครับถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ง่ายๆเลยครับเสียบเข้าไปครับอันนี้ไฟก็จะติดนะครับตัวนี้ไฟเขียวก็คือพร้อมใช้งาน on นะครับครับสำหรับลูกของเขานะครับก็มีลูกแม็กเดี่ยวแล้วก็แม็กคู่นะครับ แม็กเดี่ยวนี่เริ่มต้นตั้งแต่ 20 มิลนะครับจนถึง 50 มิลนะครับตัวนี้ใส่ซองเข้าไป 20 มิลเป็นแม็กเดี่ยวหรือว่าแม็กเดี่ยวก็คือลูกที่เราใช้ เหมือนแม็กบ้านเรานะครับ F เริ่มต้น 20 25 30 35 40 45 50นะครับก็ไล่มาเรื่อยเลยนะครับ50ก็ยาวมากนะ2นิ้วนะครับตัวนี้ก็ใช้ลูก F ธรรมดาบ้านเราในท้องตลาดเนี่ยแหละครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ดูก็ได้นะครับ F ใส่แม็กเลยนะครับตรงนี้แต่เริ่มต้น 20 มิลนะครับเริ่มต้นสั้นสุดหรือว่า2เซน ทีนี้แม็กคู่ล่ะครับแม็กคู่เขาก็ให้เหมือนเป็นตัวอย่างมาแม็กคู่ตรงนี้ ขาตรงนี้นะครับ6มิลนะครับความยาวก็ไล่ไปนะครับเขาก็มี step ความยาวไล่ตั้งแต่19มิลจนถึง40มิลนะครับสำหรับแม็กคู่แต่ว่าแม็กคู่ขาตอนนี้เดี๋ยวผมหาในท้องตลาดให้แต่ส่วนใหญ่ เข้าใจว่าน่าจะใช้แม็กเดี่ยวกันบ่อยนะครับเดี๋ยวผมลอง ยิงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับข้อดีของเจ้าพวกไร้สายตรงนี้นะครับก็คือเราไม่ต้องมีสายปั๊มลมเกะกะไปยิงตรงไหนก็ได้แล้วตรงนี้เขาก็จะให้ตัวเกี่ยวมาสมมุติเราเลิกใช้หรือว่าระหว่างที่เราทำงานอื่นนะครับตรงนี้เราก็เกี่ยวไว้กับเข็มขัดเสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมานะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ยฮะตอนนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ายาวได้ถึง2นิ้วนะครับตรงนี้แต่ว่ามีฟังก์ชันอื่นอะไรอีกไหมแต่ข้อเสียคือหนักหน่อยมันจำน้ำหนักมากหน่อยนะครับแต่ว่า ต้องผู้ชายครับผมว่าผู้ชายเหมาะนะครับแต่เพราะผู้หญิงอาจจะลำบากนิดนึงความหนักตรงนี้ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับแรงกว่ากลุ่มไฟฟ้ามาก ลมเผลอๆผมว่าสู้ไม่ได้เพราะในนี้มันเป็นกระบอกสูบเลยนะครับอัดเข้าไปมันเป็นปั๊มครับปังปังเข้าไปนะครับ ก็น่าจะแรงพอสมควรเนี่ยผมยิง2นิ้วนะครับเนี่ยเข้าเลย2นิ้วด้านนี้นะครับอันนี้คือ F50 เดี๋ยวผมยิงด้านนี้ให้ดูนะครับลองยิงดูด้านนี้ว่า จะเป็นยังไงบ้างมิดไหมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับทะลุออกมานะครับเนี่ยฮะก็คือจมนะครับแต่ว่าอันนี้ยิงก็เท่ากับว่ายิง15มิลธรรมดานะครับอ่ะแต่ว่าหัวนี่ลอยยังลอยอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปรับตรงนี้ครับตรงนี้เขาปรับได้นะครับ หัวจมมากจมน้อยอ่ะเมื่อกี้หัวจมน้อยนี่อยากให้จมมากเราหมุนมาทางนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรายิงอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะลองดูนะครับ เนี่ยครับ นี่จะมิดเลยเมื่อกี้ไม่มิดนะครับอันนี้ปรับลึกแล้วนะครับอ่ะอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับเมื่อกี้เรายิงแบบแมนนวลคือยิงทีละลูกทีละนัดนี้เราแบบกดแล้ว กดไกค้างไว้นะครับแล้วก็กดอย่างเดียวเลยครับมันจะออกมาเอง เห็นไหมฮะ กดอย่างเดียว กดไกค้างไว้นะครับเนี่ยกดไกค้างไว้ไม่ต้องปล่อยกดจิ้มไปมันก็จะออโต้ให้เลย เนี่ยครับอันนี้ ตีได้ว่าไม้โครงนะครับไม้โครงทั่วไปเราก็ยิงได้อยู่แล้วแต่ว่าไม้โครงแนะนำสัก F20 F30 ก็พอแล้วครับ F30 เนี่ยฮิตที่สุดนะครับ ครับนี่แหละครับนี้ถ้าเราส่งมาพอดีก็คือไม่เป็นไรแต่ถ้าส่งลึกมากเนี่ยตรงนี้แผลมันจะใหญ่นิดนึงครับถ้าอันนี้คือเราส่งลึกเกินนะครับแผลมันจะใหญ่เพราะว่าแผลมันจะเป็นแม็กคู่ด้วยนะครับอันนี้ ครับถ้าท่านที่จะอุดหนุนเริ่มต้นนะครับตัวเครื่องแล้วก็ตัวแบตเป็นตัว 1,500 มิลลิแอมตัวนี้นะครับก็จะตัวเล็กนิดนึงนะครับ แล้วก็เราจะมีจัดเซตเป็นชุดชาร์จเร็วเป็นตัว XPP 9000 ตัวนี้ชาร์จเร็วแต่มันอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่ถ้าท่านเลือกใช้ไม่เยอะก็ใช้แบตตัวเล็กก็ใช้ได้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับ 4,350 นะครับรวมส่งนะครับก็มีเครื่องแล้วก็แบต 1,500 แล้วก็ตัวชาร์จนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นถ้าท่านยังไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าท่านมีแล้วเนี่ยมันก็จะคุ้มขึ้นไปเพราะว่าส่วนใหญ่ราคามันจะไปแพงที่แบตกับตัวชาร์จนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ในบ้านเรานะครับ ครับสำหรับในเซตนี้นะครับผมแถม F25 5,000 ลูกไปอีก1กล่องเลยนะครับทีนี้ถ้าถามว่า JEMAR มีรุ่นราคาประหยัดไหมตัวนี้ประหยัดสุดนะครับผมเอามาทำเป็นตลาดไปนะฮะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นสว่านได้แล้วก็ ตั้ง torque ได้นะครับนี่ฮะ ก็เป็นจำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มาให้ 1,500 มิลลิแอมมา2ก้อน18 โวลต์นะครับแล้วก็ปรับช้าเร็วได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ขายดีนะครับเนี่ยฮะให้มากล่องมาและในนี้ผมก็ยัง นะฮะให้เป็นกล่องมาพร้อมตัวชาร์จเลยนะครับตัวชาร์จแล้วก็แบต2ก้อนนะครับตัวนี้ 2,200 กว่าบาทเนี่ยนะครับแถมดอกสว่าน7ขนาดไปให้อีกหัวผายแบบนั้นเลยนะครับตัวนี้หมดแล้วก็อาจจะหมดกันเพราะเป็นตัวโปรสั้นๆนะครับ ครับแล้วก็มีเซตนี้ด้วยนะครับสว่านไร้สายรุ่นกระแทกสารระบบตัวนี้กับไขควงกระแทกรุ่นนี้นะครับผมก็จะแถมนี่นะครับสว่านหัวเกสรอีก1 2 3 4 5 6 7 8 ขนาดไปเลยนะครับแล้วก็ให้หัวไขควงไปด้วยอีกของบอสนะครับอีก2หัวนะครับท่านเจียปลายออกนิดนึงนะครับ ครับทีนี้ถ้าจัดเซตคู่ผมก็จัดเซตคู่ให้สำหรับเจ้าแม็กไร้สายตัวแบตนะครับเป็น 3,000 แอมป์2ก้อนนะครับแต่มาคู่กับนี่ครับตัวเจ้าตัว ที่เป็นสว่านเจาะแบบสารระบบนะครับ สว่านได้ตั้งกระแทกเจาะปูนคอนกรีตได้นะครับแล้วก็ตั้ง torque ได้ไขควง ได้นะครับตัวนี้ฮะตัวนี้จำหน่ายดีนะครับเพราะว่านี้เป็นหัวโลหะนะครับก็ใช้ได้ดีแล้วก็ตัวนี้เป็นแบตอย่างที่บอกนะครับ3แอมป์ฮาวนะครับ2ก้อนพร้อมตัวชาร์จเร็วไปให้นะครับ XPP 9000 ชาร์จเร็วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ที่เห็นก็จะราคาเหลือ 6,950 นะครับรวมส่งแล้วนะครับเป็นพิเศษไปแต่จริงๆตัวนี้ผมก็บีบราคาแล้วนะครับ ครับแต่ก็มีเซตเด็ดๆอีกเซตหนึ่งนะครับ 13,500 ซึ่งหมื่นต้นๆผมว่าสมัยนี้นะครับค่าเงินสมัยนี้นะครับก็ไม่แพงแล้วจะได้ ตัวแม็กไร้สายไปนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็ สว่านที่เป็นหัวโลหะเป็นไขควงกระแทกได้แล้วก็เป็นตั้ง torque ได้แล้วก็มีตัว Impact Driver หรือว่าตัวไขควงกระแทกเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ก็ ไปไหนไปกันนะครับอัดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับกับตัวนี้8นิ้วตัดองศาตัวนี้จริงๆก็ออกไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีแบต2ก้อนวันนี้ นะครับเป็น4แอมป์ฮาวให้2ก้อนพร้อมตัวชาร์จเร็วเนี่ยไปอีก2ก้อน 13,500 แล้ววันนี้เดี๋ยวผมแถมลูกแม็กไปให้อีก 2 กล่องนะครับแล้วแต่ว่าท่านเลือกเลยครับจะเอาลูกแม็กรุ่นไหนแต่ในเบื้องต้นผมจะใส่ F50 ไปให้เลยกับ F30 ไปนะครับครับสำหรับชุดโปรนะครับพิเศษเลยวันนี้นะครับ F30 F50 อย่างละ 5,000 ลูก นะครับ2กล่องอย่างละกล่องนะครับ อะไรอีกครับประแจปากตายอีก 6 ขนาดนะครับข้อดีคือตัวนี้มีปากตายตรงด้านนี้มีคอแกลกนะครับเนี่ยฮะ ให้ไปอีก1เซตนะครับยังไม่พอนะครับสำหรับเจ้าพวกสว่านที่เป็นกระแทกเนี่ยฮะในชุดของมันนะครับเนี่ยชุดกระแทกตัวนี้ให้ตัวบอส33 ชิ้นนะครับเนี่ยฮะเจาะปูน5ไซส์เจาะเหล็ก6ไซส์เจาะไม้เป็นหัวเกสรนะครับอีก6ไซส์และยังไม่พอนะครับยังมีหัวไขต่างๆอีกแล้วก็หัวประแจหัวบล็อกอีกนะครับ3ขนาดอีกนะครับเนี่ยแถมไปนะครับในเซตเนี้ยคุ้มค่ามากๆยังไม่พอครับชุดลบมุม45เนี่ยครับลบมุม45ตรงเนี้ยน่าจะชอบเลยนะครับในเนี้ย33 ชิ้นแถมไปยังไม่พอหัวไขควงให้อีก2อันของบอสแต่ท่านไปเจียปลายนิดนึงนะครับมันจะได้เข้าได้นะครับยังไม่พออีกแถมเสื้อโปโล ของ JEMAR นะครับตัวนี้มีไซส์ S M L XL ถามมาได้นะครับอยากได้ไซส์อะไรสีขาวเป็นเสื้อคอปกแบบนี้นี่นะครับชุดนี้ไปเลยนะครับสำหรับเซ็ต 13,500 เอาละครับตัว 4 amp hour นะครับผมชาร์จเต็มเลยใช้กับเจ้าไขควงไร้สายที่เป็น Impact ไปไหนไปกันอ่ะผมลองตัว3นิ้วนะครับลองอัดลงบนไมโครตัวนี้ ครับค่อยๆอัดไปนะครับ พวกนี้ไปไหนไปกันครับ นี่ครับทะลุสบายๆครับไปไหนไปกันอย่างที่ผมบอกครับอันนี้3นิ้วนะครับแต่ตอนถอดอย่าไปจับนะครับเดี๋ยวถอดให้ดู ครับอย่าไปจับนะครับร้อนมากนะครับนี่ฮะอัดไปเถอะครับ3นิ้ว2นิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยอัดลงสบายๆนะครับรุ่นเพราะว่าตัวนี้เขาจะมี Impact Driver มันจะช่วยกระแทกมันเหมือนแบบโรตารี่อะไรทำนองนี้ครับเวลาเราเจาะปูนครับมันจะปักลงข้อดีคืออะไรครับเวลา ถ้าท่านจะเอาออกเนี่ยโอกาสที่ถ้าเป็นสว่านธรรมดาเนี่ยหัวมันจะรูดนะฮะถ้าท่านเอาสว่านแบบนี้ไปไข แรงกดท่านไม่พอนะครับหัวมันจะรูดเพราะว่ามันเกิดแรงฝืนมากๆแล้วหัวเนี่ยมันจะไม่ไหวมันจะปัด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 หัวรูดจบเลยครับมาครึ่งๆกลางๆนี่ยุ่งเลยแต่ถ้าเป็นเจ้าพวก Impact Driver อะไรพวกนี้ มันกระแทกลงไปด้วยนะครับแล้วก็ถอนออกมาด้วยเนี่ยมัน Amazing ตัวที่ว่า เอาออกแต่ว่าไอหัวเนี่ยมันกระแทกเข้าแต่เราถอยออกเนี่ยตรงนี้หัวมันจะไม่เกิดการรูดนะครับ ครับทีนี้มาดูเจ้าตัดองศา 8 นิ้วสไลด์ได้ 12 นิ้วของ JEMAR ด้วยนะครับเนี่ยผมใส่ตัว4 แอมป์ฮาวเข้าไปในเซตนี้นะครับผมทำรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวลองตัดให้ดูนะครับปึ๊กนะครับมีไฟเลเซอร์กับ LED ด้วยนะครับเนี่ยฮะ ครับอันนี้เป็นเลเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะตัด 12 นิ้วนะครับลองดูข้อดีคือเสียงเงียบและยกไปที่ไหนก็ยกได้ครับฟังเสียงก่อนก็ได้ครับ นะเสียงมันจะเงียบไม่เหมือนพวกมีทุ่นนะครับพวกนี้มันจะเป็นพวกเป็นมอเตอร์นะครับอ่ะลองดูนะครับ นะฮะ ตัดออกมาเนี้ยพอสมควรอันนี้ขึ้นอยู่กับใบด้วยใบนี้ให้ใบค่อนข้างละเอียดไปเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ ใบก็ค่อนข้างดีใบนี้นะครับเนี่ยใบบางๆนะครับดูงานนะครับงานตัวนี้เคยให้ดูทีแล้วตัวนี้ผมว่า ผมการันตีได้เลยครับว่าไม่ขี้เหร่นะครับตัวงานเขาดูการทำของเขานะครับตัวนี้ผมว่าเทียบเท่าแบรนด์ดังเลยดูสติกเกอร์ตัวนี้เพจสติกเกอร์ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ test งานสั้นๆกันดูนะครับ นี่ฮะ ง่ายสะดวกนะครับเดี๋ยวทำเป็นกล่องเดี๋ยวตัดให้เท่ากันนะครับเดี๋ยวตัดพร้อมกันนะครับ4 เซนเลยยาว ตัวนี้10 นิ้วนะครับแต่จริงๆเนี่ย12 นิ้วได้สบายๆเดี๋ยวลองนะครับ นี่แหละครับ นะฮะตัด40หรือว่า2 เซน2แผ่นพร้อมกันนะครับยาวตัวนี้หน้า10นะครับ10 นิ้วแต่จริงๆกว้างได้12 นิ้ว สำหรับตัวนี้ถ้าท่านที่มีแบตของ JEMAR อยู่แล้วก็ซื้อไปเลยครับ 4,000 ปลายๆราคานี้ผมว่ามันก็ตามราคานี้เห็นของอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะไม่อยากจะเชียร์มากแล้วก็มันก็ดูตามเหตุตามผลของเขาแล้วกันนะครับ นี่หน้า4นะครับหนานิ้วครึ่ง ครับเรียกก็ตัดตัวนี้ได้เลยถ้าตัดสับเนี่ยนะครับตัวนี้เอียง45ได้ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ได้ตรงนะครับเคยทำรีวิวแล้วตัวนี้นะครับ 4,000 ปลายๆนะครับไม่รวมแบตแต่ว่าวันนี้ถ้าจัดเซตนี้ไป 13,500 นะครับรวมส่งเดี๋ยวสาธิตการใช้ ยึดสมมุติผมจะทำกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยสักกล่องหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใช้ F35 ยิงลงไปนะครับเพราะเมื่อกี้ F50 มันแข็งไม้เนื้อไม้เต็งนะครับแข็งมากยิงแล้วมันจะไม่ลงไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาสัก35ยิงเนาไว้ก่อนนะครับยิงตรงนี้จะกลายเป็นเนาแล้วเดี๋ยวเราใช้เกียร์ปล่อยยึดจะปึ๊กเลยครับ เนี่ยครับยิงเนาไว้ก่อน เอาครับ เนี่ยฮะยิงเนาไว้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็วางข้างบนลงไปอันนี้คือถ้าเกิดใช้เหมือนแม็กลมอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นการเนาไว้นะครับ นะครับอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เนาไว้ก่อนเนี่ยครับสมมติว่าอันนี้เราใช้เหมือนแม็กเนาไว้อย่างเงี้ยถ้าท่านทากาวจะจบแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ไม้มันเนื้อแข็งมากๆเลยทำไมเต็งฮะเมื่อกี้ F50 ยิงจะเหลือหน่อยหนึ่งครับไม่ลงนะครับก็เปลี่ยนไป F25 แต่ว่าถ้า กลัวไม่แข็งแรงเดี๋ยวเรายึดเกียร์ปล่อยช่วยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ไร้สายของเขาเนี่ยแหละครับครับใส่18 โวลต์4 แอมป์ฮาวปุ๊บ เจาะนำนะครับแล้วคว้านหัวเลยนะครับ เจาะให้ทะลุตรงนี้ผ่านไปนะครับเนี่ย ผ่านตัวบนนะครับ นะครับ เปลี่ยนเป็นหัวไขควงนะครับจะได้ไขง่ายๆหน่อยนะครับเนี่ยฮะ Impact อันนี้ผมสมมุติว่าใส่เกลียวปล่อยแบบหยาบเข้าไป2ตัวนะครับ ครับนี่แหละครับไขควงอัดเข้าไป ครับเดี๋ยวขอยาวสักตัวนะครับเมื่อกี้เกลียวปล่อยไม่มีนะครับลองดูนะครับ เนี่ยครับไปไหนไปกันนะครับตัว3นิ้วอ่ะ คราวนี้แหละครับปึ๊กเลยครับเนี่ยยึดเกลียวปล่อยเข้าด้านข้างคราวนี้แน่นฮะคราวนี้แน่นเมื่อกี้เรายิงปืนลมเนาไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็เอาเกียร์ปล่อยตามนี้ฮะบางทีถ้าเราเกียร์ปล่อย มันต้องบีบแคมบีบอะไรไงยุ่งยากเนาไว้ก่อนนะครับแล้วอันนี้ถ้าท่านไปทำสีแล้วก็โป๊หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยฮะอันนี้เหมือนทำให้ดูคร่าวๆง่ายๆก่อนว่าเนี่ยฮะถ้ามีอุปกรณ์ไร้สายสัก 4-5 ตัวกลุ่มนี้มันก็ทำงานได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นทั้งเซตแบบนี้ก็อุดหนุนเราได้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม